การเตรียมความพร้อมการจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และการนับจำนวนราษฎรในการแบ่งเขตเลือกตั้งของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ข่าวประชาสัมพันธ์สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง เลขที่ข่าว 26/2566 วันที่เผยแพร่ 1 กุมภาพันธ์ 2566 เรื่องการเตรียมความพร้อมการจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และการนับจำนวนราษฎรในการแบ่งเขตเลือกตั้ง ตามที่ได้มีการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เป็นการเลือกตั้งทั่วไปที่จะครบอายุของสภาผู้แทนราษฎรในวันที่ 23 มีนาคม 2566 หรือหากมีการยุบสภาผู้แทนราษฎรแล้วแต่กรณีว่าทำไมคณะกรรมการการเลือกตั้งยังไม่ดำเนินการแบ่งเขตเลือกตั้งไว้ก่อน หรือเมื่อพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรฉบับที่ 2 พ.ศ. 2566 มีผลใช้บังคับแล้ว แต่คณะกรรมการการเลือกตั้งยังไม่ประกาศเขตเลือกตั้งทันที หรือการแบ่งเขตเลือกตั้งมีการนับจำนวนราษฎรอย่างไรนั้น สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งขอชี้แจงต่อการแสดงความคิดเห็นดังกล่าว เพื่อให้เกิดความชัดเจนดังนี้ 1. การเตรียมความพร้อมก่อนที่พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรฉบับที่ 2 พ.ศ. 2566 มีผลใช้บังคับ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ได้มอบหมายให้สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดทุกจังหวัดและกรุงเทพมหานคร จัดเตรียมข้อมูลและพื้นที่ พร้อมทั้งจัดรูปแบบการแบ่งเขตเลือกตั้งอย่างน้อยจังหวัดละ 3 รูปแบบ เพื่อใช้ในการรับฟังความคิดเห็นของพรรคการเมืองและประชาชนในจังหวัดเป็นเวลา 10 วัน โดยจัดเตรียมข้อมูลที่ถือตามจำนวนราษฎรที่ประกาศปีสุดท้ายก่อนปีที่มีการเลือกตั้ง ไว้ให้พร้อมดำเนินการได้ทันทีเมื่อกฎหมายมีผลบังคับใช้ ทั้งนี้คณะกรรมการการเลือกตั้งยังไม่สามารถดำเนินการแบ่งเขตเลือกตั้งได้ เนื่องจากพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรฉบับที่ 2 พ.ศ. 2566 ยังไม่มีผลบังคับใช้ เพราะการแบ่งเขตเลือกตั้งจะชอบด้วยกฎหมายก็ต่อเมื่อคณะกรรมการการเลือกตั้งมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องให้อำนาจในการดำเนินการแบ่งเขตเลือกตั้งเท่านั้น 2. การเตรียมความพร้อมหลังจากที่พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรฉบับที่ 2 พ.ศ. 2566 มีผลใช้บังคับ เมื่อวันที่ 29 มกราคม 2566 สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้ดำเนินการดังนี้ 2.1 เมื่อวันที่ 30 มกราคม 2566 ซึ่งเป็นวันถัดจากวันที่พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญมีผลใช้บังคับ คณะกรรมการการเลือกตั้งได้เห็นชอบร่างระเบียบประกาศที่เกี่ยวกับการเลือกตั้งและพรรคการเมืองจำนวน 5 ฉบับ กล่าวคือ วงเล็บ 1 ร่างประกาศคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยการแบ่งเขตเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พ.ศ. วงเล็บ 2 ร่างประกาศคณะกรรมการการเลือกตั้งเรื่องจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งและเขตเลือกตั้งของแต่ละจังหวัดสำหรับการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไปครั้งแรกภายหลังประกาศใช้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 1 พุทธศักราช 2564 วงเล็บ 3 ร่างประกาศนายทะเบียนพรรคการเมืองเรื่องการจัดตั้งสาขาพรรคการเมืองและการแต่งตั้งตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัด พ.ศ. วงเล็บ 4 ร่างระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พ.ศ. วงเล็บ 5 ร่างประกาศคณะกรรมการการเลือกตั้งเรื่องหลักเกณฑ์และวิธีการจัดประชุมสมาชิกพรรคการเมืองเพื่อรับฟังความคิดเห็นการสรรหาผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พ.ศ. ทั้งนี้ร่างประกาศตามข้อวงเล็บ 1 และวงเล็บ 2 ได้ลงประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วเมื่อวันที่ 31 มกราคม 2566 2.2 การดำเนินการแบ่งเขตเลือกตั้ง เมื่อระเบียบประกาศคณะกรรมการการเลือกตั้งที่เกี่ยวข้องได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาและมีผลบังคับใช้แล้ว สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้ดำเนินการแบ่งเขตเลือกตั้งตามหลักเกณฑ์วิธีการและขั้นตอนตามที่กฎหมายกำหนดทันที ซึ่งต้องดำเนินการให้ครบทุกขั้นตอนตามที่กฎหมายกำหนด แต่จะเร่งรัดระยะเวลาดำเนินการในแต่ละขั้นตอนให้น้อยลงหรือรวดเร็วขึ้นโดยมีขั้นตอนการดำเนินการตามเอกสารดังนี้ วงเล็บ 1 ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดทุกจังหวัดและกรุงเทพมหานครดำเนินการจัดทำรูปแบบการแบ่งเขตเลือกตั้งอย่างน้อย 3 รูปแบบภายใน 3 วัน วงเล็บ 2 ปิดประกาศรูปแบบการแบ่งเขตเลือกตั้งเพื่อรับฟังความคิดเห็นจากพรรคการเมืองและประชาชนในจังหวัดเป็นเวลา 10 วัน นับแต่วันปิดประกาศ ระหว่างวันที่ 4 ถึง 13 กุมภาพันธ์ 2566 วงเล็บ 3 สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดทุกจังหวัดและกรุงเทพมหานคร รวบรวมความเห็นของพรรคการเมืองและประชาชน เพื่อจัดทำสรุปความเห็นเสนอต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งพิจารณา วงเล็บ 4 คณะกรรมการการเลือกตั้งประชุมเพื่อพิจารณารูปแบบการแบ่งเขตเลือกตั้งจำนวน 77 จังหวัด 364 เขตเลือกตั้ง วงเล็บ 5 ส่งลงประกาศในราชกิจจานุเบกษา ทั้งนี้เมื่อประกาศเขตเลือกตั้งแล้วพรรคการเมืองจักได้นำไปใช้ในการดำเนินการสรรหาผู้สมัครรับเลือกตั้งต่อไป 3. การนับจำนวนราษฎรเพื่อนำมาใช้ในการแบ่งเขตเลือกตั้ง รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 1 พุทธศักราช 2564 มาตรา 86 กำหนดให้ใช้จำนวนราษฎรทั้งประเทศ ตามหลักฐานการทะเบียนราษฎรที่ประกาศในปีสุดท้ายก่อนปีที่มีการเลือกตั้ง ซึ่งกรณีดังกล่าวสำนักทะเบียนกลางได้มีประกาศจำนวนราษฎรทั้งประเทศตามหลักฐานการทะเบียนราษฎร เมื่อวันที่ 5 มกราคม 2566 เรื่อง จำนวนราษฎรทั่วราชอาณาจักรตามหลักฐานการทะเบียนราษฎรณวันที่ 31 ธันวาคม 2565 และในการดำเนินการแบ่งเขตเลือกตั้งนี้สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้นำประกาศสำนักทะเบียนกลางดังกล่าวมาใช้ในการดำเนินการแบ่งเขตเลือกตั้ง การดำเนินการแบ่งเขตเลือกตั้งของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง จึงเป็นไปตามรัฐธรรมนูญแล้ว สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่าน และหากท่านต้องการรับทราบข่าวสารความรู้เกี่ยวกับการเลือกตั้ง สามารถติดตามรับชมได้ในช่อง YouTube ของผมนะครับ ในหมวดเพลย์ลิสต์การเมืองและการเลือกตั้ง ขอขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ